เจ้าก็ว่าผมสิ เฮ็ด สวนกระแสนะครับผมเฮ็ดสวนกระแสเลยนะครับ ถ้าที่ไหนคนบ่เฮ็ดผมเฮ็ดนะครับ ผมเป็นผู้มากราคาเองเพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดบ่มีนะครับฉะนั้น นี่ล่ะคือเฮาเฮ็ดตามทางของเฮานะครับ แต่ขอให้ คือ ในหลักธรรมนะครับคอยถือในหลักธรรมนะครับเอาเอาไปหลายมันยาวมันเนี่ยจุดพวกไม่คนบอกอย่างไรเนาะพี่น้องหันมาบอกเรื่องบุญเรื่องกุศลกันสักก่อนนะครับเอา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
เมื่อนี้ครับ คณะกรรมการทั้งมันสังกะรีเพิ่นเปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องได้ ทำบุญนะครับได้ทำบุญกันอย่างเต็มที่นะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
ผู้ใด
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ
ได้มาทำบุญแล้วก็ไปบอก
สวัสดีพี่กิติครับ
เรากันเด้อนะครับบอกเรากันนะครับ ให้มาทำบุญนะครับ มาทำบุญ เพื่อ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
สวัสดีครับ ภาพรวมบรรยากาศครับมื้อนี้
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์
ทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับโอ้เธอปวดหลังเลย
ที่เฮากินเนื้อเขาที่เฮาทำลายเขาเขาก็สิบ่ได้จองกรรมจองเวร
ทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ อยู่ที่ วัดบ้านสังกะลีนะครับอำเภอ
กับเฮาเขาก็สิโมทนาบุญนำเฮา
สังคมจังหวัดหนองคายนะครับ
เฮาก็สิเจริญ
ผมหลังจากขึ้นเขาเขาค่ายพักแรม
บ่ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่เป็นพอได้ก็ได้นะครับ
พักแรมมาแล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับ
เฮ็ดบ่สมบ่หังก็หังเฮ็ดบ่สมพอมีก็มี
โอ้เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงดีแห้งครับพี่น้อง
เฮ็ดบ่สมพอดีก็ดีนะครับสร้างแม่นเฮา
นี่เพิ่นเลี้ยงดีแห้งครับ
มีบุญ นำพาวาสนานำส่งนะครับ
นี่ นี่
อันว่าบุญบุญนั้น
เลี้ยงท่านนะครับอีหยังครับแม่นี่
บ่มีไผเต็มแดงน้ำอยู่แยงเฮาบ่ตักใส่บ่ได้สิเต็มได้บ่เพียงใดพี่น้อง
อีหยังครับแม่นี่ ซุปหน่อไม้
บุญกุศลที่เสริมสร้างบ่มีทางสิเห็นกองมองบ่เห็นกองทางทางสิขึ้นแม่นสวรรค์
เบิดแล้วต้นนั้น <laughs> ซุปหน่อไม้บ่
ไผผู้ทำบุญไว้บารมีบ่ได้ขาด้
บุฟเฟ่บ่เนี่ย โอ เจ้าภาพมันดีแห้งครับพี่น้อง
ทำบุญนี่จะเกิดบารมีเพิ่นจึงว่า
มานะครับ พี่น้องครับ
ฐานบารมีนะครับพระเวส
เรียนเชิญครับสวัสดีพี่วิทย์ด้วยครับ สวัสดีพี่กิติครับ
พระเวสสันดรเกิดมาทางโดยเฉพาะนะครับ
ภาพเป็นบรรยากาศครับตอนนี้นี่
เพิ่นจึงได้มาเกิดเป็น
บุฟเฟ่นะครับ มีตำมะฮุง
เจ้าชายสิทธัตถะมาเป็นพระพุทธเจ้า
นี่ ซุปหน่อไม้นะครับ
มาตรัสรู้นะครับตรัสรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ
มีโรงครัวครับบริการ
คำว่าตรัสรู้ได้ก็คือ
มือแรกครับทีมงานคำผุนร่วมมิตรเต้ยโสตายนะครับ
รู้แจ้งเห็นจริง ในโลกสังขารทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
ประจำการนะครับอยู่ที่
ทั้งหลายทั้งปวงเพิ่นรู้เบิดนะครับทั้ง
อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับ
บนสวรรค์เพิ่นก็รู้นะครับสวรรค์มีจักสั้นเพิ่นก็ฮู้
สอดแจ้งครับพี่น้อง นี่
สวรรค์ชื่อว่าจังไดเพิ่นก็ฮู้เพิ่นได้บันทึกไว้
ล้านปูนครับบ่มีขีดตมแน่นอนครับมือแรง
บันทึกไว้ก็พระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ได้เอามาศึกษาต่อก็มีสวรรค์มีหกชั้นนะครับ
สวัสดีอาจารย์หนึ่งครับ สวัสดีครับ ล้านปูนครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับบ่มีฝน
ผู้บางคนว่าสวรรค์นี่ รู้มาจากไหนผู้ใดรู้เพราะว่าผู้ใดเคยเห็นเพราะว่า
นี่นะครับ ตอนนี้เวทีตั้ง
กับผู้บรรลุแจ้งเห็นจริงพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ได้
เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอบ ทีมงานกำลังพักผ่อนครับสวัสดีคนมาลำ
นะครับเพิ่นขึ้นไปฮอดสวรรค์นะครับ
เมื่อนั้นบ่ได้ถ่ายรูปน้ำเลยนะครับเนาะ
เป็นมนุษย์นี่ละแต่เพิ่นขึ้นไปสวรรค์ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นตรัสรู้ได้
<laughs> เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ
ตรัสรู้ก็คือผู้รู้แจ้งเห็นจริงนะครับ
เดี๋ยวเจ้าของ คนมักล่ำ คนมักม่วนนะครับ
เพิ่นก็รู้ทางสวรรค์มีหกชั้นนะครับสวรรค์มีหกชั้นมีเอ่อชั้น
สวัสดีคุณน้อยครับนี่ครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับ จากลาน วัดบ้านสังกะลีครับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ
เอ่อบูชาได้ทุกอย่างเด้อลูกนะครับลูกหลานที่มาต้องการอยากเอ่อบูชา
ทีมงานเต้ยโซตาย แม่นแม่สาบ่ครับให้มาไล่น้ำใจผมเมื่อนะ
เอ่อเอา
ถ้าผมจำผิดต้องขออภัยน้ำแรงกันแล้วกันนะครับ
เหรียญ พระ พุทธมหาจักรพรรดิจักรพรรดินะครับ
เห็นเห็นน้องดีมว่าแม่แม่สาให้มาลัยพี่หนิงแม่นแม่นแม่สานี่บอบู
เป็นเหรียญนะครับบูชาไปคล้องคอไป เออเวลาไปหันไปนี่ก็
นะครับ
เออ เอาการระลึกถึงเพิ่น
นี่นะครับตอนนี้คือ
นะครับระลึกถึง
ทีมงานตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับลานปูนนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกคนนะครับที่
คำว่า พระพุทธก็คือพระพุทธนี่นะคือเขาว่าไว้นะคำว่าพระพุทธพระมหามหาก็แปลว่าใหญ่นะครับ
ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
จักรพรรดิก็แปลว่ามีอำนาจกว้างไกลมี
วันที่หกเล่นอยู่ไสจ้าเดี๋ยวผมผมผมเบิ่งคิวงานแป๊บนึงนะครับ
บุญญาบารมีกว้างไกลนะครับ ฉะนั้นก็
ขออนุญาตเบิ่งคิวงานให้เพิ่นเอฟ
เฮาได้เอาไปเพิ่นเอาเพิ่นไปบูชา
ซีแป๊บนึงนะครับผม อ๋อ ขอบคุณแม่สามากคร
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออัยู่ที่ใจของเฮานะครับ
บ ผมก็นึกว่าสาไหนขอบคุณแม่สาสารคามเอาคนบ้านเดียวกันครับผมตัวนี้
ถ้าจิตใจของเฮาเอาเพิ่นไปแล้ว
ขอบคุณแม่สานำนะครับที่ให้มาไล่ออนไลน์ของกับผมนะครับ
บูชาเพิ่นไปแล้วเช่าเพิ่นไปแล้ว เฮาก็ต้องเป็นคนดีนำนะครับ
เห็นน้องดิม
ถ้าเฮาบ่เป็นคนดีเพิ่นก็บ่คุ้มครองนะครับฉะนั้นเฮาต้องเป็นคนดีนะครับเฮาต้องเป็นคนดี
เฟซมาบอกว่าแม่สาให้ ให้มาลัยพี่เหน่งด้วยนะขอบพระคุณแม่สาหลายๆนะครับเด้อขอให้เรานำด้วยๆครับแม่สาครับ
ถ้าเฮาพาเพิ่นไปเฮ็ดสิ่งบ่ดีบ่งามเพิ่นก็บ่คุ้มครองคือกันนะครับ
วันที่หกอยู่วัดกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ
ฉะนั้นเฮาต้อง ทำความดีนะครับเออประกอบกับที่พระคุ้มครองเฮาไปไส
มาแดดเถอะลูกโอ้แดดครับแม่มือนี่แดดแห้งนะครับแม่สาอยู่อำเภอเลยครับผมผมอยู่กันทราวิชัยนะครับแม่
มาไส ก็ เจ้าข้าจากพยานอันตรายนะครับถ้าเฮานับถือจริงๆนะครับ
มีโอกาสผ่านไปกันทราก็แวะบ้านผมก็เลยครับแม่
ขอให้ลูกหลานได้นับถือจริงๆพ่อแม่พี่น้องนับถือจริงๆ
ผม
บ่แม่นว่าเชื่อเพิ่นบ่เชื่อเพิ่น
อยู่อำเภอกันทราวิชัยครับมหาสารคามน้ำกันครับแม่
นะครับเชื่อเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นนี่ก็ลังเลอยู่นะครับบ่เชื่อเขาเลยก็ประมาทนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มีงานร้อยเอ็ดครับโอ้ร้อยร้อยเอ็ดทั้งหลายครับผม
เป็นประมาทแล้วนะครับ เออ เฮาอย่าไป
นี่นะครับบรรยากาศสดๆเลยเดี๋ยวสิพายางไปเบิ้งครับ
อย่าไปประมาทนะครับเพราะว่านะครับเฮาก็
พี่น้องเพิ่นเลี้ยงโอ้ดีแห้งครับลงท่าน
เชื่อเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นนี่ก็ ยัง
เดี๋ยวสิพายางไปลงท่านกันแป๊บหนึ่งครับ
ลังเลอยู่ลังเลอยู่ถ้าเฮาเชื่อแล้วเฮาปฏิบัติตามคือเฮาทำความดี
นี่ ลงท่านเพิ่นเลี้ยงดีครับพี่น้องโอ
นะครับเฮามีพระถ่วง้เฮาต้องไปพระนั่นนะครับ
ย คนบ้านเดียวกันเนาะแม่สาร <laughs> บ้านบ้านใดหลังไม่มาบอกผมหน่อยเลยนะครับเด้อผมอยู่บ้านมะค่าครับ บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย โอ้แจกบ่ครับนี่ แจกบ่ครับนี่
ค่ะแจกแจก
เบิดจักปั่นแล้วครับนี่ จะบอกเป็นพันเหรอ <laughs> มาเลยครับเด้อผู้ใดอยู่บ้านเป็นยังไงสังกะลีบ่ครับ
จ้า
บ้านสังกะลีอำเภอ
กินข้าวจี
อ๋อแม่อยู่บ้านคำเลียงบ่ครับ บ้านคำเลียงว่าบ้านบอยบ้านแถวแถวบ้านบอยด้วยนี่ อยู่อำเภอเดียวกันครับแม่ บอบอผมบอกสดผมไลฟ์สดอยู่ ผมไลฟ์สดครับผมไลฟ์สด นี่นะครับ <coughs> มีโรงท่านน้ำนะครับผม นี่ปั้นข้าวจี้ครับ พี่น้องอยู่ใกล้ๆอำเภอสังคมนะครับหนองคาย
เก้าสิบเก้า
เรียนเชิญเลยนะครับ
เอาร้อยก็ได้
มีหลายครับนี่มีก๋วยเตี๋ยวพร้อมนะครับ
ร้อยม่วง สองร้อยก็เป็นอย่างนะครับ
เก็บ ก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้วันที่ห้าเจอกันเด้อครับ
แต่ อันดับไปคือ
เป็นแต่แซ่บครับมีก๋วยเตี๋ยวความนี้ครับโอ้พี่น้องวันนี้ลงท่านครับ
อยู่
ประหยัดไปมือประหยัดไปมือนึงละมื้อนี้
ผม
มือต้องซื้อนะ
ลูกหลาน
หมอก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องลงท่านข้าวกีลงท่านก๋วยเตี๋ยวหลายครับนี่ โอ้ไทยบ้านมันเฮ็ดมาเฮ็ดแจกครับทีมงานคำผุนร่วมมิตรครับ
เอ่อท่านได้ให้ว่า ท่าน นี่นะครับ
<coughs> ได้อิ่มไปน้ำนะครับ
เพราะ
ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านสังกะลีน้ำกันแล้วกันนะครับ แนวกินหลายครับผมโอ้ยานอ้วนอยู่ครับมาคำผุนปีนี้ เดินสายกับคำผุนปีนี้ผมยานหัวอ้วนอยู่กินหลาย
ขอคุณคุณ
ใส่น้ำอ้อยแล้วคือแซ่บเนาะเขาจี้นี่ไหม
อ่า พอดีหวาน
แม่นบ่ครับ
จ้ะ มีไข่ไข่
มาครับแม่เรียนเชิญนะครับเด้อมื้อแลงอยู่บ้านวัดบ้านสังกะลีอำเภอ
สังคม
สังคมจังหวัดหนองคายนะครับ
ท่านเทวดา เทวดาโลก
คนหนองคายครับอยู่โพธิพิสัยบ่ครับแม่
แต่ถ้าว่ามนุษย์
ขอบคุณหลายๆครับ
โลกบ่เห็น ท่านบอกไม่เห็นท่านว่ามนุษย์ต้องรอบโลกท่านว่าสัตว์
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว ให้พี่น้องนะครับ
ก็ต้องว่าสัตว์โลก
ตอนนี้
ภาษาไทย
โอ้มันคือเต็มนะบ่าว
บอกไทย
มีแนวกินหลายครับพี่น้องครับโอ้เพิ่นเลี้ยงดีแห้งครับขอบคุณทีมงานครับผมเรามีกับขอบพระคุณ พี่น้องนะครับชาวบ้านสังกะลีน้ำกันแล้วกันครับดูแล
เอียงเลยนะบ่าวเอียงเอียง น้อยๆเอาออก
ขอบคุณพี่น้องครับผมกราบขออภัย
ทีมงานเป็นอย่างดีเลยครับ แล้วแล้วก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วนี่
ไว้ณตรงนี้นะครับเออเพราะว่าผมก็ได้ไปเรียนมาจากไหนหรอกผมก็ได้เรียนรู้จากเจ้าของเองจากหนังสือเนี่ยจากประสบการณ์
ป้าป้าเพิ่นว่าไฟงามแห้งมาทำมื้อนั้น
สิ่งบทที่ก็เรียนรู้
ไม่ได้ว่า
โอ้ยคนเว้าเต็มเลยนี่ผมผมนี่แหละผู้หนึง
เชื่อ ว่า
นี่แหละครับคนเด่นไฟ
รู้
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆว่า
มันว่า มืออยู่สกลไฟงามมาซั่น แม่น
ก็เล่นงามครับ
บ่
ก็เล่นก็เล่น
ผมคือคนต้องเข้า
เพิ่นว่าไฟงามอีไฟงามอีหลีบ่ได้โว้เล่นเนี่ย
ขอบคุณหลายๆครับ
ถ่ายออกมางาม
ใกล้ก็ปีกไก่บ่ไฟอ่ะ
ใครคอ
บ่เล่นเล่นแค่ก็ปีกไก่ยังบ่
อันอันนั้นอันนั้นเป็นมืออาชีพเลย
เมื่อจีบอ่ะ
เออเอามือสมัครเล่น
ครับ
หยอกหยอกหยอก
เกียบกับเกีย
คร
เอาเมื่อันี้ก็มาทำบุญทำกุศล
บ ทานเยอะๆครับนะครับแอร์คนหนองคายใจดีครับผม
ทำบุญทำทานกันแล้วครับเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ สนใจอยากมาบูชาผ้า
อ้ายเจ้าตื้นหรอบ่
จีวร
ฮะ
มือกลองครับมือกลองคำผุนครับ
เอา โฉนดที่ดิน
เลยว่า
ให้
เจ้าแหละ
เดี๋ยว
เอ่อ
ตื้นหรอบ่
ปูสา
เบิ่งสภาพที่ล่ะ
อุโบสถนะครับจาก
นะครับ
พระราชทานเพิ่นให้มานะครับคำว่านี่พระราชทาน
มื้อแลงครับเรียนเชิญครับพี่น้อง กินส้มตำเพื่อนเด้อครับนี่
ผู้ใดที่มา ลบหลู่สิมา
มื้อแลงครับเรียนเชิญเลยครับพี่น้องครับร้านปูนครับ
เยี่ยมขึ้นบ่ได้นะครับ แม้แต่ถนนหนทางที่เยี่ยมขึ้นก็บ่ได้นะครับเพราะว่าพระราชทานให้เป็นดินถมแล้วนะครับ
คนคิดว่าน่าจะ คิดว่าน่าจะเต็มเดินนี่แหละครับเพราะว่า มันเป็นงานฟรีนะครับพี่น้อง
ฉะนั้น บ่สามารถทำทาง
งานฟรี โมมี่อ้อมสังกะสีแน่นอนครับ
บ่สามารถ เรียนขึ้นได้นะครับ ฉะ นั้นก็ แม้แต่เทวดานะครับแม้แต่เทวดาเพิ่นก็เข้าหลวง
ฝากเป็นกำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรนำเลยนะครับเด้อฤดูกาลนี้นะครับ
นะครับเพิ่นบ่กล้าว่า เออดินพาน่
ค อยๆปรับปรุงไปนะครับแนวไหนบ่ทันดีก็
หอพานแถวนี้นะครับ ในดินพระราชทาน
ทางผู้บริหารมันก็
แล้วพวกเข้าก็ให้เขาล้มกันนะครับเขาล้มกัน
ปรับปรุงครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับฝากเป็นกำลังใจให้บอสโจบอสดีมนะครับแล้วก็คุณพ่อวิทูลแม่จามน้ำเล็กกันแล้วกันนะครับ
ดินพระราชทานนี่เป็น ดินให้เป็นดินสงแล้วนะครับคำว่าดินสงนี่คือ
นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ พี่น้องนี่ลานปูนครับ
นี่พระพุทธเจ้านะครับ
นั่งได้สบายนะครับมื้อแรกนี่บ่ต้องเอาสาดมากก็นั่งได้นะครับ
เป็นประธานในนะครับเป็นประธานในที่เพิ่น
นี่นะครับ
ที่เพิ่นเป็น
ทีมงานพักผ่อน
บรมครูเข้านะครับเพิ่นเป็นพระบรมครู
เอาแห้งแป๊บนึงนะครับกสิลุยต่อนะครับผม
ของโลกนะครับ
สวัสดีร้อยสี่สิบคนนะครับ
สอนศาสนาสอน พระธรรมคำ
เดี๋ยวมาแรกสิไล่สดให้เบิ้งคือเก่าแล้วครับ
สอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พี่น้อง ฝากติดตาม
ให้
สองเพจนี้นั่งกันแล้วกันครับ
พระสงฆ์องค์พระเจ้าได้เรียนรู้มาเผยแผ่ให้
ลูกทุ่งคำผุนร่วมมิตรนะครับ สามารถติดตามผลงานย้อนหลังได้ที่
ญาติโยมให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน
ลูกทุ่งคำผุนร่วมมิตร
ได้ รู้กันนะครับ
แฟนเพจนะครับ
เนาะนะโอกาสนี้นะพ่อแม่พี่น้องที่ย่างก้าวเข้ามา
หมอลำคำผุนร่วมมิตร ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับ แล้วก็
ล้านวัดล้านว่าล้านธรรมล้านทานล้านบุญล้านกุศลในเมื่อนี้แล้วก็ขอเชิญชวนเลยนะครับ
ยูทูป คำผุนร่วมมิตร Channel นะครับทั้งสามช่องทางเลยนะครับ พี่น้อง
ขอเชิญชวน ญาติธรรมทั้งหลายนะครับที่ย่างก้าวเข้ามาใน วัดอารามแล้วก็ขอเชิญชวนท่านมา
เสียงดังครับตอนนี้เสียงกำลังดังครับเพิ่น
ปิดทองลูกนิมิตนะครับปิดทองลูกนิมิตและบูชาผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
งานปิดทองนะครับผม เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณหลายๆครับ
ตลอดทั้ง โฉนดที่ดินนะครับโฉนดที่ดินติดต่อกับกรรมการนะครับติดต่อกรรมการเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
มันเป็นงานปิดทองนะครับพี่น้อง งานฟรีนะครับชมฟรีซอดแจ้ง นะครับ มื้ออื่นคิวงานทั้ง
ตลอดทางพระ
วัดสามเผ่านะครับอำเภอ
มหาจักรพรรดินะครับพระมหาจักรพรรดิติดต่อกับกรรมการที่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับมีเหรียญพร้อมนะครับ
เมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ มา มาทำบุญทำกุศลทำบุญทำทานนะครับเอาตอนนี้กระยะพ่อแม่พี่น้องกระยะพอท่าน
เดี๋ยวไว้สมีก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆ
มานะครับเพราะว่า มัน
พอในเศร้าเช็คเดี๋ยวสิมาไล่
แดดอยู่เนาะ
ให้พี่น้องเมืองอีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกรอบรอบบ่ายนะครับสวัสดีครับ
จากหน่วยแดดลมลมตกมันกระสีลังไหลเข้ามา คณะกรรมการ